พี่คะปิดเพลงหน่อยค่ะ ได้ครับ ไม่ น้องครับน้องครับ ค่ะพี่ นี่น้องร้อนไหมครับ ไม่ร้อนค่ะ อุ้ยไม่น่าถามเชียว น้องอยากกิน lollipop ของร้านพี่ไหมครับ lollipop เหรอคะ ไม่เอาอ่ะ ทีก้า พี่ให้ฟรีเลยนะครับ ยังไงทีก้าก็ไม่เอาอ่ะพี่ ของฟรีเลยนะ ใช่ครับ นี่พี่มีรสสตรอเบอรี่ รสแอปเปิ้ล แล้วก็รสอะไรอะ รสส้มครับ อยากเอาไหมครับ น้องเอาไหม ไม่เอาอ่ะ ให้ฟรีเลยนะ นี่พี่ให้ ขอบคุณค่ะ อร่อยจังเลย ทีก้าไม่อยากกินอ่ะ เอาทีก้า ทีวันที่พี่ต้องจ่ายเงินเนี่ยน้องก็บ่นอยากกินอยากกินที่อย่างนี้ไม่อยากกินเชอะ เอามาเลย เอาพี่นิชาทีก้ายังไม่ได้บอกเลยว่าทีก้าจะไม่กินน่ะ อ้าวพี่กินไปแล้ว นั่นเดี๋ยวพี่ให้อีกอันนึงก็ได้ครับ สีเขียวเป็นรสแอปเปิลนะครับ ค่ะ ทีก้าอยากได้รสส้ม เชอะ โอ้ย เฮ้ยวันนี้ได้มานั่งวาดรูปวันอากาศดีๆไม่ร้อนเกินไปฝนไม่ตก อากาศก็ไม่หนาวเกินไปด้วย ใช้แปรงนี้แหละ เติมเป็นก้อนเมฆนิดนึง สวยๆ พี่ขาสวัสดีค่ะ โอ้ยน้องมาสั่นตัวพี่ทำไม โอ้ยพี่กำลัง น้องมาทำแบบนี้ทำไม พี่อุตส่าห์วาดรูปนะ พี่ตั้งใจลงสีเลยแต่ทำไมมันกลายเป็น <laughs> นี่น้องอย่ามาสั่นตัวพี่สิ โถเอ้ยพี่น่ะต้องวาดรูปแบบเนี้ย เอาไปให้มหาลัยเขา นี่เป็นโปรเจกต์ที่สำคัญเลยนะเนี่ยงานตั้ง100 คะแนนแน่ ฉันจะตกไหมนะเนี่ยไอ้หนู ออกไปไกลๆเลยฉันเนี่ยอุตส่าห์วาดไปตั้งหลายวันแล้วนะ โอ้ย เธอเนี่ยมาทำของฉันเละอีก โอ้ย ทีก้าไปทำให้เขาเดือดร้อนอีกทำไม ทีก้าขอโทษ ไปขอโทษพี่เขานู่นไม่ต้องมาขอโทษพี่ พี่เขาไปแล้วอ่ะ โอ้ยน่าเบื่อจริงๆ เพิ่งบอกไปเลยว่าอากาศดีดีแจ่มใส ไม่ดีเลยมีคนมาขัดขวางป่วนชีวิตฉันอีก โปรเจกต์ของฉัน เอาแล้วไงล่ะ ทีก้ามานี่เลยเดี๋ยวจะโดนน่ะจะโดนแม่ตีพี่น่ะจะโทรไปบอกแม่เลยนะ ทีก้าไม่สน แหมเอาสิพี่โทรหาแม่เลย แม่ วันนี้ทีก้าทำเรื่องป่วยมาอีกแล้วอะแม่ ยังไงลูกฮะ โอ้แล้วสิ ทีก้าไปป่วนพี่มหาลัยพี่ที่เขา ต้องทำโปรเจกต์วาดรูปอะค่ะแล้วเขาก็ไปทำของเขาเละเลย อุ้ยทีก้าแล้วหนูไปทำแบบนั้นทำไมลูก ทีก้าแค่อยากเล่นกับพี่เขาเฉยๆค่ะ แล้วหนูก็รู้พี่เขายุ่งอยู่นะทีหลังนะอย่าเลยนะกลับมาบ้านเนี่ยเดี๋ยวโดนแม่ฟาดเลย อุ้ย รีบกลับบ้านมาเลย อย่านะอย่าให้เกิดเรื่องไปป่วนกับใครอีก อุ้ยแม่น่ะเหนื่อยกับทีก้าจริงๆรู้อย่างนี้แม่มาด้วยดีกว่า ถึงยังไงถ้าแม่มายังไงทีก้าก็ป่วนอยู่ดีแหละ เดี๋ยวจะโดนอ่ะ ทีก้ารีบกลับบ้านดีกว่าพี่นิชาไปเร็ว พี่จะนั่งรอคุยอยู่พี่น่ะสั่งอาหารไว้นะทีก้าไม่สนเราจะโดนแม่ดุ เดี๋ยวแม่ดุเลยรีบกลับบ้านเนี่ย อุ้ยรีบกลับบ้านโดนดุด้วยคะ ทีก้าไงล่ะ ปวดทุกวันเลยน่าเบื่อ จริงด้วยค่ะ สวยแล้วไงเราโดนแม่ด่าแน่ๆเลย